สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMMETER TH นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสกสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เพิ่งหัดเล่น Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสกมังกรนะครับ รับชมได้เลยครับนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ไปที่ช่องแชทนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า summon summon นะครับ ender แล้วก็ underscore นะครับ dragon ตามที่ขึ้นเลยนะครับแล้วกด นี่ครับมังกร และมีอีกวิธีนึงนะครับ เราสามารถเสกมังกรผ่าน command block ได้เลยนะครับ วิธีเสก command block นะครับ ไปเหมือนเดิมครับ ไปที่ช่องแชทนะครับ แล้วก็พิมพ์ทับ give @p @p ก็คือตัวเรานะครับ แล้วตามด้วย command_block ครับ แล้วกดตกลงนะครับ เราจะได้ command block มา 1 อัน ปุ่มอันไหนก็ได้ครับมา 1 อัน แล้วเราก็กดย่อครับ แล้วก็ติดปุ่มนะครับ แล้วเราก็กด แล้วเราก็กดนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็กด อยากได้กี่ตัวกดเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ อยากให้ผมสอนเสกอะไร เม้นไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ